สวัสดีค่ะคุณตาสารคาม
เออสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้าคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
ตา
ค่ะมณิกาได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสารคามเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อเฮาเพิ่นสิให้แนวทางจังไดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะฝันว่าจังไดคุณพ่อ
อืม ฝันว่าไป ไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
มาบ่มีแนวเฮ็ดไปหาเฮ็ดงานก็น่าวะก็เลยไป มาได้ไปเฮ็ดงานก็ไปพ่อคนหนึ่งมา คิดมาเฮ็ดหยังล่ะมาโอ้ยมาหาทำงานน่ะหรอก อ๋อมีงานเฮ็ดอยู่พะนะว่าเฮ็ดงาน เป็นบ่ล่ะโอ้ยแต่เขาเคยเฮ็ดอยู่หรอกว่า ก็เลยเพิ่นเลยรับไว้เฮ็ดงาน เฮ็ดได้สองสามมื้อ บัดนี้บ่จ่ายเงินบัดนี้ให้มื้อละสองร้อย ค่าแรง
ค่ะ
ให้มื้อละสองร้อยว้า เฮ็ดงานจังได๋เฮ็ดงานจังว่าสิให้มื้อละสองร้อยมันแม่นอยู่บ่วะ
ค่ะ
ก็เลย แต่เขาเฮ็ดงานมานี่ก็มีแต่สองอันมีแต่สามร้อยสี่ร้อยนะเฮ็ดทั้งเดือนจนสี่ห้าปีวะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย หนีบัดนี้ หนีจากหมองเก่านั่น ก็เลยไปเข้าไปในเมืองก็ได้เข้าไปใน ก็เลยพายกระเป๋าได้ก็ย่าง เข้าไปเป็นจังหวัดพุ่น
บ่ได้ขี่รถแม่นบ่
บ่ย่าง
ค่ะ
ไปพบพ่อผู้หญิงผู้หนึ่งผู้สาวดอกนั่งนั่งอยู่เก้าอี้ เลยถาม อันดาดามีงานเฮ็ดบ่ว่าแต่ดอก มันสิมีพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปถามพ่อมันกันเพิ่นว่ามันได้ขึ้นไปถามพ่อเขานะขึ้นพ่อมันเนี่ยมันก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยย่างมาหา มาหยังล่ะพ่อใหญ่มาหาเฮ็ดงานน่ะซั่นดอก อัน เฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดเป็นบ่หรอกเพิ่นว่าเพิ่นถาม
ถามอีกส่งเก่า
เออโอ้ยก็เป็นอยู่แล้วเฮ็ดงานมานี่จนว่าเฮ็ดไหวบ่โอ้ยผมเฮ็ดประจำเฮ็ดงานว่าบ่ได้ย้านดอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดทางด่วนยังเคยเฮ็ดจนล้าว่า อ๋อลองเบิ่งว่าเดี๋ยวสิให้ค่าแรงมื้อละสามร้อยไปนะว่า เออจังซี่ใครคิดว่า
เพิ่นรับไปเฮ็ดงานเลย
ค่ะ
เออรับเฮ็ดงานให้มื้อละค่าแรงมื้อละสามร้อยเออจังซี่คืออยู่ว่ามื้อละสามร้อยเอาพันว่า
ค่ะ ค่ะ
ดีใจขึ้นมาอีก
เออ ก็บ่โดนก็รับเพิ่นก็รับเฮ็ดงานกับเมียเลย
อืม
ที่ที่ที่พ่อว่าไปทำงานนั่นได้ได้เว้ารายวันกันบ่ผู้ที่เพิ่นให้สองร้อย
บ่ได้เว้าจักหม่องเลย
บ่ได้เว้าจักหม้อง
เออมีแต่เพิ่นน่ะมีแต่เขาให้เลย ทีแรกเขาทีแรกเขาบ่ได้ถามกันแต่ว่าเขาให้มื้อละสาม สองร้อยบัด
อืม
ก็เลยเฮ็ดได้สองสามมื้อเขามาจ่ายค่าแรง มื้อละสองร้อยก็เลย หนีไปเฮ็ดหม้องใหม่ก็น่าว่าค่าแรงมื้อละสองร้อยมันบ่เป็นดอกว่า
ว่ามันถือก็เลยหนี
ค่ะ
เออ
แต่ว่า ได้จักบาทแบบนี้
ฮะ
เพิ่นจ่ายขึ้นมาจักบาท
มันจำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นคิดให้เป็นเป็นรายวันมื้อละ สองร้อยจังซี่นะ
ละสองโล
เออมื้อละสองร้อย
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าฮู้ว่ามันถือก็เลย บ่เฮ็ด
เออก็เลยบ่เห็นเลยย้ายไปหม้องใหม่
จำนวนเงินเพิ่นให้นั่นก็
เมันก็เฮ็ดสามมื้อเพิ่นก็สิให้ประมาณห้าหกร้อยล่ะแต่ว่ามันจำบ่ได้นะเพิ่นก็จ่ายมื้อละสองร้อยเลยจังซี่สามมื้อจังซี่นะเฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ได้สามมื้อบัดนี้ก็เลยย้ายไปหม้องใหม่เพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นก็เลยรับไว้เอาเฮ็ดอันคันเฮ็ดงานเป็นก็เฮ็ดเด้อว่าให้มื้อละสามร้อยเพิ่นว่าจังซี่
อืมค่ะ
อืมบ่โดนกับเมียจังซี่นะ
ค่ะ
เมื่อเลย
เออเมีย
ฮ้วย สิเอาเป็นเลขตัวใดล่ะคุณตาบาด
จังว่าว่าสิซื้อสามศูนย์บ่คิดว่าสามศูนย์แล้ว
โอ้ สองศูนย์สามศูนย์นี่บ่คุณตา
เออ
โอ้ ค่ะ คุณตาสารคามว่า สองศูนย์สามศูนย์เนาะ
เพราะวันผู้หนึ่งให้สองร้อยอันว่าศูนย์ศูนย์มันสิมันออก <laughs>
ค่ะ ผู้หนึ่งสองร้อยผู้หนึ่งสามร้อยเนาะ
เออที่เรียกเขาให้สามสองร้อยก็เลยหนี
ค่ะ
ไปมองไม่ก็เลยไปมองที่สองนี่เขาก็ให้สามร้อยบัดนี้ก็เลยอยู่เฮ็ดนำเขา
อืม ค่ะ
บ่โดนกับเมีย
คุณตานี่อายุเท่าใดตอนนี้คุณตา
เท่านั้น ก็หกหกหกเจ็ดนะ
หกหกหกเจ็ด หกสิบหก
โอ้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เออ
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดสิบหกอย่างไปเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ โอ้ คุณตาสารคาม ใส่หมวกทหารแบบเท่เลยเนาะคุณตาเนาะ
เออ
โอ้ ค่ะ อายุเพิ่นเจ็ดสิบเจ็ดปี เจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดเนาะคุณตาเนาะ
อืม
คันมักนี่มักตัวใดระหว่างสองศูนย์สามศูนย์นี่คุณตา
มักมักตัวสามศูนย์น่ะ
มักสามศูนย์นี่แฮง โอ
เออ้
ค่ะ บาดนี้มีตัวเลขตัวใดสิเพิ่มเติมอีกบ่คุณตา
ตัวสามศูนย์ บ่
เด็กมักในใจมีบ่
อืม บ่มีเนาะ
เออ
ค่ะ เลขมักในใจก็บ่มีเลย
อืม
ฝันส่ำนี้เลยบ่คุณตา
ส่ำนี้ส่ำนั้นน่ะ
ฝันต่อวิกบ่ได้ฝันบ่คุณตา
บ่
โอ้ บ่ได้ฝันเนาะ ค่ะ คุณตาสารคามว่าบ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชม มักสามศูนย์ อายุของคุณตาสารคามเนาะ บาดนี้ก็หูเมื่อตื่นเลย
โอ้แม่ตื่นเลย
ในความฝันนั่นไปถามเฮ็ดงานเขานั่น เป็นช่วงตอนที่เจ้าของเฒ่าหรือหนุ่มคุณตา
ก็ส่ำนี้ล่ะ
ก็ส่ำนี้เลยแบบนี้เลย
ไปน่ะ เออ
อืม
โอ
เออ
ค่ะ
้
ก็ได้เว้าอยู่ว่าเฮ็ดสมัยเป็นหนุ่มบัดไปเฮ็ดทางด่วนกันมื้อละสามร้อยสี่ร้อยวะ
ค่ะ โอ้
สิมาให้สองร้อยหลีก <laughs> แล้วว่า
หลีกบ่เอาดอกว่าติคุณตา
เว้าเนาะว่า
โอ้ย ค่ะ
ก็เลยไป
แต่ว่าคันสมัยคุณตาเป็นหนุ่มนี่ให้มื้อละสามร้อยสี่ร้อยถือว่าแพงเดะเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่าแรงเนาะ
โอ้ยแต่กี้ก็มื้อละสี่ร้อยขึ้นก่อนหมู่ซ้ำ
ค่ะ
โอ
อืม
ค่าแรงพอ้มันขยันนะเฮ็ดงาน
ค่ะ
อืม
คุณตาสารคามนี่เป็นคนขยัน
เออ เออแบบนี้ไปหยัง
หัวหน้าเลยให้เบี้ยขยันเลย
อือตัดแบบไปหยังหัวหน้าเพิ่นมาตามฮอดเรือนพี้ติ
โอ
หัวห้น้าต้อม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อายุหลายแล้วเนาะคุณตาเนาะ
แต่สมัยทางด่วน
ก็เลยเซาเนาะ
เออมันก็เลยลูกเฮ็ด
ค่ะ
คุณตาสิกันบ่สี่ศูนย์
บ่
บ่กันเนาะ
คุณตาก็
อืม
มักซ้ำนี่เนาะ
คุณตาเพิ่นบ่มัก
เออ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีทำนั่นมีทำฟันล่ะ
ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้กับผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ
เออ อืม นอกนอกจากนั่นแหละใกล้ๆมือเบิ่ง อามันฝันยังเบิ่ง
ค่ะจังมาติดตามอีกเนาะคุณตาเนาะค่ะ
เออใกล้
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ๆมือมือจัก
ะ
ขอบคุณค่
มือสองมือเด้อ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
จ้
จะจะมา
ขอบคุณค่
า
นนไหว
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามค่ะสองศูนย์สามศูนย์ค่ะอายุของเพิ่นเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะคุณตานี่เพิ่นฝันว่าได้ไปหาเลาะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่าแรงสองร้อย สามร้อยบาทว่าซั่นเอาเป็นตัวเลขนี่ล่ะคุณตาเพิ่นว่าสองศูนย์สามศูนย์เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ให้โชคให้หมานกับเลขของคุณตาสารคามค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะท่านผู้ชม เป็นนวดสีเพิงน้องช้างค่ะ ใช้ดีคักค่ะท่านผู้ชมเป็นนวดเมตตาเนาะค่ะเนาะเว้าในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมมีติดบ้านติดเรือนไว้ดีคักค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาพิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในพิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ